อ so ัดนั่งกินเลยเนอะปุ๊บกระพากปุ๊บยาก็ะเพาะใหญด้วยมันจะกระโยกบอกาดดอกเสือะมาะมาบึงอาการงวเนาะเล็กๆกับน้ำลายปูมปากน้ำลายไหลเลยเนาะน้ำลายไหลเลยบัานนี้ตั้งจากชองมือผ่านมาสียาเข้าไปยาก็บริกินนี่นี่ จะหายอย่างเดียวผู้ใดเขาไปไกลส่นอย่างเดียวนี่เกือะอ่ะอ่ะอ่ะเกือะอ่ะอ่ะอ่ะเกือะอ่ะอ่ะอ่ะเกือะอ่ะอย่าบริกินมาเป็นมือที่สามเลยนี่เกืออ่ะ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 ว้าวว่าการนี่เป็นแนวใดบุเคยเจอจอเสือเนาะเกือะอ่ะอ่ะเกือะอ่ะอ่ะเกือะอ่ะเฮเกือะอ่ะมันจะกินเขามาวะ

เขามันจะ1สิบาทได้เลยถือเสือกันจนว่าสิบาทมันบาทเลยมันเลิมเล่มเรือน้วข้อมันนี่ออโอ้โหมีแต่จสุดมีแต่จกหายเออยาได้ยู้ยู้ยูยูน้ำลายเฮยเลยเนาะ เงียวยดเลยนี่นี่เงียวไล่จอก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 อออากาศนี้เนาะบูหัวเป็นยังเนาะทานได้หูกะคอมเมนต์บอกเลยนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยังปวัวนหายยังบูมีวิธีป่วยังบูมีวิธีหักซาอยู่เลยนี่ <c ười> <c ười> บูเฮ็ดจะได้จังวะจกิกชิสา้าเนาะ เป็นหมาเป็นมือที่สามมือแม่แหละมือนี้เป็นมือที่สามตอนแรกมีอาการไข่เนาะหูเย็นผอมแล้วก็หยาบูกินสองสามมือมือนี้เป็นมือที่สามหยาบุรีกินทุกทุกมือมันเก่บริหายนี่มือนี้หายแห้งมือนี้ทุกมือมีแต่เงาแต่สุมือนี้หายแห้งมือนี้อข้อบาดไปเลย ผู้ไหวถ้าปอยเนี่ยมันไปไหลส้นไปเบิดเห็นไฟกระส้นเห็นงัวกระส้นเห็นห,นนหนมูมันกระส้นทำลายเฮยเลยเนาะนี่ทำลายเฮยเลยอาการเนื่อยหูเป็นอาการอะไรเนาะทานได้หูแนะน้ำมาเนาะทานผู้ลมทานได้หูหูจักอาการวาเนาะสวยบอกสวยแนะนำในเด้อ ทางนี้เบิดปัญญาเลยสิปัวในทีใสยย่ยายังสีให้สตาบเพลแล้วมาเบิงแต่ข้าเจ้าก็ยังบุธมาแต่ว่ายันว่าทับู้ชมมีไอเดียหรือว่าเจอปัญหานี้มาก่อนเนาะซอยบอกกันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยแล้วก็ยุดจะเอยหายโดดอีกไดน้น Ui, ui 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 để yên lộ. Ui hại nhiều giật lại hả đồ gì lại Yo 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 yo, yo, Ui. Ôi ôi. Nó có lộn đấy này. Nó lại lộn đây. Sầm đi con nó, phi nó nó.